ว่าตั้งครรภ์ได้ สามสิบเอ็ด สัปดาห์แล้วนะคะ เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด ได้ยาระงับคลอดแล้วก็กระตุ้นปอดน้องไปแล้ว แบบนี้น้องจะอยู่จนครบกำหนดไหมนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณแม่ท่านไหนก็ตามนะคะ มีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนด ก็คือเคยได้รับการยับยั้งคลอด แล้วก็อาจจะได้ยากระตุ้นปอดหรือไม่ได้ก็ตามนะคะ เอาเป็นว่าถ้าท่านไหนก็ตามเคยได้รับการยับยั้งคลอด แปลว่าเราเคยมีโอกาสที่เกือบจะคลอดก่อนกำหนด แต่ณตอนนี้ยังไม่คลอดถูกไหมคะวิธีการที่จะพยุงให้การตั้งครรภ์เนี้ยค่ะ อยู่ไปได้จนกระทั่งครบกำหนดคลอดนะคะ ข้อแรกเลยก็คือการรับประทานยาระงับการแข็งตัวของมดลูก ตราบใดที่มดลูกยังมีการแข็งตัวอยู่ เราจะไม่ได้ให้กินยาวจนครบกำหนดนะ ส่วนใหญ่เราก็จะให้กินประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ดูดูตามความจำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องกินตลอดไปนะคะเพียงแต่ว่าก็ถ้าได้รับยามารับประทานก็ทานให้มันหมดนะคะ แล้วก็ข้อสองที่สำคัญยิ่งกว่า ก็คือการสังเกตการแข็งตัวของมดลูก ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เรากำลังกินยา หรือช่วงที่ยาหมดแล้วก็ตามนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ ปัจจัยที่จะทำให้คลอดก่อนกำหนดได้ก็คือมดลูกมันต้องมีการบีบตัว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าท่านไหนนะคะ ได้รับยาระงับการแข็งตัวของมดลูกมารับประทานแต่ว่าท้องยังแข็งอยู่ นั่นแปลว่ายากินเนี่ยมันไม่ได้ผล คุณแม่จะต้องไปโรงพยาบาลก่อนนัด เพื่อที่จะไปเปลี่ยนยานะคะ หรืออาจจะต้องพิจารณาเป็นยาฉีดเนาะ ถ้าหากว่ากินยาระงับคลอด แต่ท้องยังแข็งนั้นแปลว่ายามันไม่ได้ผลนะคะ อย่ารอนะคะ เดี๋ยวปากมดลูกมันเปิดนะคะ แล้วก็กรณีที่สอง สมมติว่ายาที่กินเนี่ยมันหมดไปแล้ว ท้องอาจจะไม่แข็ง อ่า ยาก็หมดหมอไม่ได้ให้กินต่อแต่วันดีคืนดีท้องมันกลับแข็งมาใหม่นะคะ ในอายุครรภ์ที่ยังไม่ครบกำหนด คุณแม่ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อยับยั้งคลอดใหม่อีกรอบหนึ่ง การยับยั้งคลอดสามารถทำกี่ครั้งก็ได้ ตราบใดที่อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดนะคะ โดยที่การยับยั้งคลอดเนี่ยบอกเลยว่าหนึ่งยาไม่มีผลเสียอะไรต่อน้องอยู่แล้ว เพราะว่ายามันแค่ไปทำให้มดลูกคลายตัว และยาเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าถ้ามดลูกไม่คลายอ่ะ เด็กก็ต้องคลอดก่อนกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นยามีความสำคัญมาก แล้วการสังเกตตัวเองว่าท้องยังแข็งอยู่ไหม ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนที่จะสังเกตได้ก็คือคุณแม่ค่ะ ไม่มีใครสังเกตแทนได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสังเกตเรื่องอาการแข็งตัวของมดลูกของเราให้ดี ถ้ามีอาการแข็งตัวถี่เกิน ห้า ครั้งต่อชั่วโมง แปลว่ากำลังเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนด อืม ถ้าเรากำลังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้ที่ท้องแข็งอยู่เนี่ย จะเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดไหมนะคะคุณแม่ล้มตัวลงไปนอนเลยค่ะ แล้วก็จับเวลาที่หนึ่งชั่วโมง ดูว่าในหนึ่งชั่วโมงนี้ท้องแข็งกี่ครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่กำลังมีความเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด เวลาที่เรานอนพักท้องมันก็จะแข็งมาอย่างสม่ำเสมอค่ะ นับได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด เวลาที่เรานอนพักเนี่ยมดลูกมันจะไม่ค่อยแข็ง อาจจะแข็งมาสักชั่วโมงละครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็คือไม่ซีเรียส แปลว่ายังไงก็ไม่น่าจะคลอดในระยะนี้นั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปสังเกตอาการตัวเองด้วยก็แล้วกันค่ะ แล้วหมอก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่สามารถตั้งครรภ์ต่อเนื่องได้จนกระทั่งไปคลอดในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดนะคะ แล้วก็ขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ